สวัสดีทุกคนด้วยเนาะในวันนี้ทัพไทยก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ Roblox ตอนประมาณ 8 ปีที่แล้วตอนที่ทัพไทยเนี่ยยังจำความได้นะว่าตอนนั้นเนี่ย Roblox เนี่ยมันมีอะไรบ้างเพราะว่าทัพไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่กับ Roblox มานานพอสมควรแล้วก็ทัพไทยเนี่ยก็จะมาบอกนะว่าสมัยนี้กับสมัยก่อนนี่คือต่างกันลิบลับมากเลย Roblox อ่ะ ก็จะเป็นคลิปแนวเล่าเรื่องกันทุกคนถ้าเกิดว่าทัพไทยพูดไม่ดียังไงเนี่ยทัพไทยต้องขออภัยนะเพราะว่าทัพไทยพูดเนี่ยไม่มีสคริปต์โอเคโอเค ไปดูกันเลย ไปประมาณตอนที่ทัพไทยอยู่ประมาณป.1 เนาะซึ่งประมาณปีถ้าตอนนี้คือ2022ใช่ไหมนับถอยหลังไปประมาณ ต้องย้อนกลับไปประมาณปี 2014 เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคือเป็นปีแรกเลยที่ไฟเนี่ยได้เล่น Roblox ไฟก็จะบอกทุกคนนะว่าตอนสมัยตอนประมาณ 2014 เนี่ยคือแบบโอ้โห คือตอนนั้นเนี่ยคือตัวละครใน Roblox อะคือแบบไม่ได้หลากหลายเหมือนตอนนี้นะคือแต่ก่อนคือจะมีแต่เกสเบคอนแล้วก็สไตล์ 2017 แค่นั้นแหละที่เราเห็นกันอยู่คือมันมีแค่นั้นจริงๆหากจะพูดถึง map ใน Roblox ตอนนั้นเนี่ยคือมันมีน้อยมากนะแบบที่มันดีๆแล้วแบบมันอยู่ยาวมาถึงตอนเนี้ยคือ map ที่แบบมันเก่าๆแต่มันยังอยู่ในสมัยนี้คือมันไม่กี่ map เองก็คืออย่างเช่น Murderer Mystery 2 Natural Disaster หรือจะเป็น map อะไรอีกอะ Hide and Seek แต่ว่าส่วนใหญ่ map พวกนี้เนี่ยคือคนทั้งโลกก็ต่างลืมไปหมดแล้ว แล้วก็มันจะมีอยู่ map หนึ่งที่แบบใครเล่นตรงนั้นนี่คือน่าจะเล่นกัน ใครที่แบบ เกิดทันนี่คือต้องไปว่าน่าจะเล่นน่าจะเคยผ่านเกมนี้มาอย่างแน่นอนก็คือโปเกมอนบิ๊กบรอน โปรแกรมไอ เกมเนี้ยคือเป็นโปรแกรมที่แบบใครเล่นนี่ก็ติดอะต้องให้ว่าแบบนี้คือแบบโอ้โหคือแบบตำนานค่ะแต่ว่าตอนนี้คือเป็นได้แค่ตำนานแล้วเพราะว่า มันถูกลบออกไปจาก Roblox เนื่องจากปัญหาลิขสิทธิ์แล้วคือแบบโอ้โหคือแบบตรงนั้นคือป้าระเบิดมากอะแบบนี้คือแบบโอ้โห เล่นกันติดแบบงอมแงมเลยแบบนี้ เกมนี้เนี่ยถูกลบออกไปเนื่องจากปัญหาทางด้านลิขสิทธิ์นะ นั่นแหละคือโดนเนื่องจาก content delete ก็คือโดนลิขสิทธิ์แดกไปนั่นเองเกมนี้ก็เลยเหลือแค่ตำนานอีกต่อไปพูดถึง map แรกที่อภัยได้เล่นแล้วก็จะเป็น map ที่มีชื่อว่า Work at Pizza Place แบบนี้เนี่ยเป็น map แรกเลยที่อภัยได้เล่นไปใน Roblox map นี้เนี่ยก็จะเป็น map ที่ให้เราเนี่ยไปทำพิซซ่าภายในร้านอาหารเนาะซึ่ง map นี้เนี่ยก็เป็น map ที่อภัยเนี่ยเล่นกับเพื่อนๆเนาะเราเนี่ยก็เล่นสนุกสนานมากมายเลย map ใน Roblox สมัยก่อนไม่ได้เหมือนเป็นแบบนี้นะ Blox Fruits ตอนนั้นคือยังไม่เกิด Grand Piece ยังไม่เกิด King Legacy ก็ยังไม่เกิด map ที่คนไทยนิยมเล่นกันส่วนใหญ่คือในสมัยนั้นคือยังไม่เกิดสัก map หนึ่งทีในสมัยนั้นเนี่ยก็จะมี guest นะก็คือ guest ก็คือผู้เยี่ยมชมนั่นแหละ ก็ guest เนี่ยมันก็จะมีประมาณ3รูปแบบที่ไปเคยเห็นตอนนั้นรู้สึกว่า guest มันมีการปรับเปลี่ยนแบบเยอะหลายรอบมากนะมันมีทั้ง guest ตัวอ้วนก็มีแต่ว่าตอนนั้นคือแบบแก่มากเลยอะ guest ตัวอ้วนคือแบบโคตร โคตรอภิมหาพระเจ้าเหาเลยแต่ว่า guest ที่ไปเจอจะเป็น guest ที่แบบเป็นหุ่น Robloxian 2.0 น่ะ แล้วก็จะเป็นเหมือนกับหัวใส่หมวกแล้วก็จะมีหัวน้ำเงินกับหัวชมพูนะทุกคนสมัยนั้นคือยังมี guest แบบถ้าไปยังเห็น guest บ่อยมากเลยนะแต่พอมาตอนนี้คือไม่เห็น guest แล้วมันหายไปนานแล้วอะ guest แต่ว่าตอนที่ guest มันยังอยู่ในไฟก็ยังทันอยู่นะตอนนั้นอะ แล้วก็ในสมัยก่อนเนี่ยคือของในอวตารก็ไม่ได้เหมือนเมื่อกี้นะไอของ UGC ที่มันคนมันทำเองได้คือมันยังไม่มีนะสมัยก่อนนะคือแต่ก่อนคือถ้าจะเป็นของคือต้อง Roblox เป็นคนทำให้ตัวละครในสมัยนั้นนะเป็นตัวละครที่มีสีสันที่ค่อนข้างที่จะฉูดฉาดกว่าสมัยนี้ก็คือตัวละครจะเป็นสไตล์ 2017 แล้วก็จะไม่ค่อยหลากหลายเหมือนกับสมัยนี้ส่วนใหญ่ตัวละครเนี่ยก็จะเป็นหัวแบบแนวออกเป็นแนวไปทางเรียบๆแข็งๆอะนะตัวละครมันก็จะอยู่แบบออกแนวแบบทื่อๆแข็งๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ในสมัยก่อนก็จะมีแค่พวกเบคอนสายฟรีเกตแล้วก็พวก 2017 แค่นี้แหละ สมัยก่อนไม่ได้มีพวก R15 เอ๊ะสมัยก่อนใช่สมัยก่อนไม่ได้มีพวก R15 นะ R15 นี่เพิ่งมาประมาณปี 2017 ไม่ก็ 2018 แล้วมั้งเอ๊ะหรือว่า 2016 วะอันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะสมัยก่อนที่เราที่ไปเล่นเนี่ยคือตัวละครเนี่ยมันเวลามันเดินเนี่ยมันจะเป็นแบบออกแนวไปทางแข็งๆทื่อๆเลยก็คือแบบเดินแบบ R6 อ่ะคือมันไม่ได้แบบมีแอนิเมชันอะไรที่สวยงามเลยแต่ในสมัยเนี้ยคือแบบมันมีแอนิเมชันมากมายใช่ไหมไม่ว่าจะเป็น Barbie ซูเปอร์ฮีโร่ cartoony stylish อะไร ตอนนี้คือ Roblox มันพัฒนาไปไกลมากเลยนะตัวละครเนี่ยก็จะเป็นประเภท R6 แล้วคือปกติคือ bug สมัยก่อนคือ bug เยอะมากนะเพราะว่า R6 อะมัน R6 อะ bug มันเยอะถูกไหม ถามว่าแล้วแต่ก่อนเนี่ยมีพวกแฮกเกอร์ไหมแทบไม่มีนะถ้าไปตอนถ้าไปจำได้เลยนะว่าตอนที่ไปเด็กๆอ่ะคือถ้าไปแทบไม่เห็นถ้าไปแทบไม่จะไม่เจอแฮกเกอร์ใน Roblox เลยคือแบบมีน้อยมากๆในสมัยนี้คือเห็นเอาเห็นเอาเห็นเอาอ่ะคือแบบโอ้โหเห็นทุกรอบ อย่างอีเกม Murder Mystery 2 นี่คือเข้าไปทีไรนี่คือเห็นตลอดเลยอะแฮกเกอร์ หลายคนยังสงสัยนะว่าตอนสมัยก่อนเนี่ยคือมีพวกแบบ online dating มีพวกแบบอะไรอะกฎต่างไอ้พวกที่แบบมันชอบทำผิดกฎใน Roblox ต่างๆอะไรนี้มันมีบ้างไหมอันนี้ถ้าไปขอตอบตรงๆนะว่าถ้าไพเนี่ยแทบจะไม่เคยเห็นเลยไม่สิที่ไพไม่เคยเห็นเพราะว่าถ้าไพไม่รู้ว่าแบบมันผิดกฎ ไอ้กฎ online dating อันนี้คือถ้าไพเนี่ยก็เพิ่งมารู้ตอนถ้าไพแบบเล่นประมาณ 2-3 ปีที่แล้วอะ คือเพิ่งมารู้ว่าแบบ online dating มันผิดกฎอะไรอย่างเงี้ยคือเข้าใจไหมคือตอนนั้นคือถ้าไพเด็กมากๆแล้วคือเวลาเราเล่น Roblox อะเราก็เล่นตามภาษาเด็กใช่ไหมคือเล่นเพื่อความสนุกไม่ได้เล่นเพื่อแบบจริงจังอะไรทั้งสิ้น เราก็เลยไม่รู้ว่าแบบมันมีกฎอะไรใน Roblox บ้างเราก็ไม่ได้อ่านนะเพราะเราแบบเล่นสนุกๆของเราตามภาษาเด็กอะถูกไหม รู้สึกว่าในปีประมาณปี 2017 ใช่ปีนั้นรู้สึกก็เป็นปีที่ Jailbreak อะพังงาดขึ้นมาแบบดังแบบกลับมาเป็นแบบที่แบบดังมากๆอะเอ้ยไม่ใช่กลับมาดังเลยมันแบบมันพุ่งมาเลยอะคือแบบ Jailbreak คือตอนนั้นคือมันเป็นแบบที่แบบดังมากๆในปีประมาณปี 2017 แต่ว่าตอนนี้คือ Jailbreak ค่อนข้างที่จะกร่อยกับทุกคนเพราะว่าแบบโดน Mad City อะไรนี่แบบนำหน้าไปหมดแล้ว อยู่ในประมาณปี 2017 นะไปคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเคยผ่านหูผ่านตากับ map Jailbreak อย่างแน่นอนแต่เมื่อพูดถึงยูทูบเบอร์เราบอกประมาณปีสมัยก่อนกับสมัยนี้นี่คือมันต่างกันมากๆเลยนะสมัยนี้คือจะมีแต่คนเล่นแต่ Blox Fruits ถูกไหมแต่ว่าในสมัยก่อนเนี่ยคือเราจะเห็นพวกแบบพี่แป้งอะไรเนี่ยเล่น obby ของ Platinum Fall ถูกไหม obby ที่มันเป็นแบบ obby สวยๆอ่ะนั่นแหละคือตอนนั้นคือสมัยก่อนนี่คือ obby มันหลากหลายมากเลยนะ แต่ว่า Platinum Fall เนี่ยช่วงนี้ก็เริ่มกลับมาทำ obby แล้วคือเป็น obby ที่แบบเจ๋งมากๆแต่ว่าเป็น scary obby คือแบบ ก็ คราวนี้นะไปก็จะมาพูดถึง map ต่างๆที่มันฮิตแต่ละปี ถ้าเกิดว่าไปพูดถึงประมาณปี 2014 นี่ถ้าไปคิดว่า map ที่มันฮิตเนี่ยน่าจะเป็นพวก Work at Pizza นะ พอขยับมาสัก 2015-2016 นี่ก็จะเป็นแบบที่มีชื่อว่า Pokemon Big Ball แทน ส่วนประมาณปี 2017 ก็จะเป็น Jailbreak ส่วนประมาณปี 2018-2019 ก็จะเป็นพวก Royale High แล้วก็พอประมาณเอ๊ะมันจะมีแบบหนึ่งเป็นแบบ Simulator แล้วแบบมันดังมากก็คือแบบ Bee Swarm Simulator เอออันนั้นปตอนมาอยู่ประมาณป .5 ป .6 มั้ง แล้วแบบมันดังมากๆเลย แล้วก็ประมาณปี 2020 หรือไม่แน่ก็ 2021 ไอ้ map ที่มีชื่อว่า Adopt Me นี่คือแบบโอ้โห <laughs> คือแบบดังมากๆอ่ะ แล้วก็คราวนี้ ครับขยับมาที่สมัยนี้ Brookhaven Blox Fruits Pet Simulator X โอ้โห ดังขึ้นดังมากๆ อย่างกรณีล่าสุด Sonic Speed Simulator อะไรสักอย่างแบบนั้นคือผู้เล่นประมาณ 200,000 กว่าคนได้นะ โอ้โห สมัยนี้คือแบบไม่เหมือนละจ้า ดูดิทุกคน Roblox มันเปลี่ยนไปขนาดไหนอ่ะ สุดยอดเลย